สวัสดีครับทุกคนครับผมหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ รอบนี้นะครับเป็นสาระครับดีนะครับ ไม่ใช่หลอนตามสั่งนะฮะสาระครับดีใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งครับ เป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบเชิดหน้าชูตากับประเทศเราอย่างมากเลยนะครับ แขกต่างชาติเวลาไปมาก็ต้องผ่านสถานที่แห่งนี้ครับ นั่นก็คือสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองครับ แต่ใครจะรู้บ้างล่ะครับว่าประวัติความเป็นมาของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ลึกๆแล้วมันมีเบื้องหลังและมีความหลอนอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง หลายคนเนี่ยเกิดมาก็ได้ใช้สนามบินนี้แล้ว แต่หลายคนนะครับที่เกิดมาในยุคที่กำลังสร้างสนามบินเนี่ย มักจะพูดถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของการสร้างสนามบินที่สร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักที ว่ากันว่ากินเวลาสร้างมานานกว่า ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ กว่าจะได้ใช้กัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้เพื่อนของคุณรับฟังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ มั้งนะ หวังว่ามันจะเป็นสาระที่ดีสำหรับทุกคนนะ แต่หลายคนก็ไม่กล้าฟังเพราะว่ามันหลอน แต่เอาจริงๆแล้วมันไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในช่วงสาระครับดีเนี่ยผมจะค่อยๆตัดความหลอนความเป็นผีออกไปสักนิดๆทีละนิดนะฮะ จะเสริมสร้างความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับ และเดี๋ยวพวกหลอนๆเนี่ยจะไปอัดอยู่ในหลอนตามสั่งนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับอ้อๆอย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะฮะสำหรับตำนานของสนามบินที่ผมว่านะครับ หลายคนเนี่ยก็จะเรียกกันว่าสนามบินหนองงูเห่า หรือสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เรียกกันว่าสนามบินหนองงูเห่า เพราะว่าเดิมทีนะครับในพื้นที่ที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเรียกกันว่าหนองงูเห่าครับ ซึ่งสนามบินหนองงูเห่าหรือสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยซึ่งสาเหตุที่เขาเรียกกันว่าหนองงูเห่านะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่บริเวณรอบๆนี้นะครับชาวบ้านจะประกอบอาชีพในการเลี้ยงปลาปลูกผักกระเฉดนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆนี้นะฮะจะมีงูเห่าเยอะ มากๆครับเขาก็เลยขนานนามพื้นที่ตรงนี้กันว่าเป็น หนองงูเห่านะครับสนามบินแห่งนี้นะครับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเริ่มต้นก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามของสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ คิดดูนะครับว่าสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามแต่ว่ามาเปิดใช้จริงๆในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับถูกใช้อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองครับแต่กำหนดการจริงๆนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะต้องถูกเปิดใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดแล้วนะครับแต่ถูกเลื่อนออกไปอีกปีนึงนะครับเพราะว่ามีการตรวจพบข้อบกพร่องในการก่อสร้างครับว่ากันว่าที่ต้องเลื่อนออกไปนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการกล่าวหาการเรื่องเกี่ยวกับการฉ้อราษฎร์บังหลวงต่างๆและอีกปัญหาสำคัญหนึ่งครับนั่นก็คือปัญหาของเรื่องความเชื่อนั่นเองครับ ว่ากันว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีวิญญาณสิงสถิตอยู่เป็นจำนวนมากครับซึ่งคนงานก่อสร้างนะครับที่ทำการสร้างในสมัยนั้นนะฮะว่ากันว่าเห็นวิญญาณเนี่ย มานับไม่ถ้วนเลยครับซึ่งก่อนหน้าที่สนามบินจะเปิดในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดตามกำหนดเดิมเนี่ยวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับทางท่าอากาศยานไทยเนี่ยได้จัดพิธีสวดมนต์พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปเพื่อสะกดดวงวิญญาณเอาไว้เลยนะครับ ว่ากันว่าเรื่องราวของตำนานอาถรรพ์เนี่ย มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมากๆครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆของการสร้างสนามบินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดิมทีนะครับก่อนที่จะมาสร้างเป็นสนามบินในปัจจุบันนะครับที่ดินตรงนี้เป็นป่ารกร้างมีชาวบ้านปลูกอาศัยต่างๆทำการเกษตรทำสวนทำนาทำบ่อปลาทำอะไรที่ผมเคยเล่าให้ฟังในตอนต้นนะครับแต่ที่น่าแปลกไปอย่างหนึ่งครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ชาวบ้านเคยอาศัยกันอยู่นี้นะครับเคยมีศาลจำนวนมากนะครับศาลที่ชาวบ้านเนี่ยสักการะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อนู้นเจ้าพ่อนี้ศาลเจ้าแม่นู้นเจ้าแม่นี้มากกว่าถึง สามพัน ศาลเลยนะครับ คงไม่แปลกครับว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงมีอาถรรพ์สร้างไม่เสร็จสักทีหรือมีการพบเห็นดวงวิญญาณเป็นจำนวนมากนั่นเองครับเรื่องราวอาถรรพ์ของพื้นที่ดินแห่งนี้นะครับ เริ่มมาตั้งแต่การก่อสร้างแล้วครับโดยมีข้อมูลบันทึกนะครับว่าในการรื้อถอนที่ดินเตรียมจะสร้างสนามบินสุวรรณภูมินะครับได้มีการรื้อถอนวัดแล้วก็รื้อศาลทิ้งไปจำนวนไม่ต่ำกว่า สามพัน ศาลแล้วก็วัดอีกหนึ่งแห่งนะครับว่ากันว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรื้อถอนศาลหรือว่าย้ายวัดเนี่ยก็โดนอาถรรพ์เล่นงานไม่ต่างกับคนงานที่มาก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเลยครับ จากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่แดงนะครับผู้ใหญ่แดงนะครับเล่าว่าตอนที่เขาตกลงรับเงินค่ารื้อถอนที่ดินจากทางการนะครับเป็นจำนวนเงิน หกแสน บาท ต่อมาครับก็เจอเรื่องร้ายๆแบบร้ายมากๆเพราะแค่ขนาดจะเตรียมนะครับยังไม่ทันได้ลงมือเลยนะครับก็ได้รับข่าวร้ายครับว่าลูกสาวของตนนั้นไปประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นครับไม่ทันข้ามวันเลยครับ แม่ของผู้ใหญ่แดงก็มาเสียชีวิตอีกคนหนึ่งตามไปครับ โดยผู้ใหญ่แดงนะครับเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ดินทั้งหมดนี้นะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยต่างเตือนกันนะครับว่าที่ดินผืนนี้นะครับเป็นที่ดินอาถรรพ์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นจำนวนมากไม่ควรเข้าไปทำอะไรกับที่ดินผืนนี้นะฮะเพราะว่ามันมีอาถรรพ์ที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงครับและในการรื้อถอนศาลหรือว่าสถานที่สำคัญในการเตรียมจะสร้างสนามบินนะครับ สถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่ถูกรื้อถอนไปนั่นก็คือวัดนั่นเองครับเดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ตั้งของวัดหนองปลือนะครับเป็นที่ตั้งเดิมนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยวัดหนองปลือนะครับได้ย้ายออกไปสร้างในที่ดินผืนหนึ่งนะครับที่รัฐบาลเนี่ยจัดไว้ให้นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ถูกรื้อถอนไปแล้วครับที่ดินตรงนี้ก็กลายมาเป็น สถานีดับเพลิงหนึ่งอยู่ภายในสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราเลียบรันเวย์มานะครับเอ่อเส้นเลียบรันเวย์เนี่ยถ้ามองเข้าไปนะครับจะมีเขียนอยู่นะครับว่าสถานีดับเพลิงหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดๆนั้นนะครับที่เป็นสถานที่ตั้งของวัดเก่านั่นเองครับ เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆคุณก็คิดดูนะครับว่าเดิมทีเป็นวัดเนี่ยแล้วมาสร้างอะไรทับเนี่ยจะมีเรื่องหลอนๆอะไรเกิดขึ้นว่ากันว่าครั้งหนึ่งครับมีพนักงานที่ประจำการอยู่ในหน่วยงานดับเพลิงนั้นครับเล่าให้ฟังครับว่าในขณะที่ตนกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในกลางดึกนะครับปรากฏว่าก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมาครับ เพราะว่าปรากฏภาพเงาดำร่างตัวใหญ่มากมานอนอยู่ข้างๆครับ และด้วยความตกใจก็เลยรีบลุกขึ้นมาวิ่งหนีออกจากห้องนั้นโดยเร็วครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมีพนักงานหนุ่มอีกคนนึงนะครับที่เล่าให้ฟังครับว่า ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครับตนเนี่ยต้องเข้ามาเปลี่ยนกะกับเพื่อนที่อยู่บนอาคารครับ จังหวะที่กำลังเปิดประตูเข้ามานั้นนะครับเขาเห็นผู้หญิงผมยาว ห่มสบายสีแดง เดินผ่านหน้าไปแล้วหายเข้าไปบริเวณกำแพงชั้นสองครับเชื่อไหมครับว่าไม่เพียงแต่เขาที่พบเห็นผู้หญิงสวมสบายสีแดงเดินผ่านไปนะครับยังมีอีกหลายคนที่พบเจอเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับการพบเห็นผู้หญิงสวมสบายสีแดงเดินอยู่ในบริเวณพื้นที่สนามบินด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆของคนทำงานที่นี่เขาก็จะรู้กันดีครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยทีมบริหารพนักงานต่างๆก็จะมีพิธีทำการบวงสรวงเหล่าดวงวิญญาณบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทุกๆปีนะครับเพราะว่าเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยมองไม่เห็นนะครับและนอกจากนี้นะครับพื้นที่อาคารของสนามบินสุวรรณภูมินี้นะครับถ้าย้อนกลับไปนะฮะย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับมันจะมีเรื่องราวของการพบเจอศพคนงานก่อสร้างที่ถูกโบกติดอยู่กับเสาในตัวอาคารนั้นครับแต่เรื่องนี้ผมจะขอไม่พูดนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนี่ไม่ใช่ผมกลัวนะครับผมกลัวพนักงานที่นั่นเขาจะกลัวกันนะครับและยังมีอีกเรื่องเล่าตำนานพื้นที่ดินแห่งนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับว่ากันว่าเป็นเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ครับว่าบริเวณพื้นที่ดินที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมินี้นะครับ พื้นที่เดิมนะครับเคยเป็นที่พักทัพของทหารในสมัยพระเจ้าตากเป็นไปได้ครับว่าในพื้นที่ดินในละแวกนี้นะครับ เคยเป็นสมรภูมิรบเพื่อทวงคืนเอกราชจากพม่าข้าศึกนั่นเองครับแต่ในปัจจุบันนะครับเรื่องราวหลอนๆหรือเรื่องอาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยก็แทบจะค่อยๆน้อยลงนะครับเพราะว่าเขามีพิธีการบวงสรวงพิธีการตั้งศาลกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อแก้เคล็ดเพื่อแก้อาถรรพ์นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูพื้นที่รอบๆของสนามบินสุวรรณภูมิกันจาก Google Map เช่นเคยครับมาดูกันนะครับว่าบริเวณที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย กินพื้นที่จำนวนมากน้อยขนาดไหนไปดูกันครับ นี่นะครับนี่คือบริเวณ สนามบินสุวรรณภูมินะครับคิดดูนะครับว่ากินบริเวณพื้นที่ไปจำนวนมากขนาดไหนครับนี่นะครับนี่คือบริเวณพื้นที่ถนนบางนาตราดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนเทพรัตน์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจุดที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดที่ สร้างทับเอ่อวัดหนองปือเนี่ยมันคือจุดไหนนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่าพื้นที่ของเวรรอบๆสนามบินเนี่ยจะมีศาลนะฮะ ซึ่งดูนะครับนี่นะครับศาลแรกนะครับคุณจะเห็นว่านี่คือศาลของท้าววิรูปักษ์เขมมหาราชเขมมหานคราชนะครับศาลที่สองอยู่ไม่ไกลกันครับนี่คือศาลของพญามุจลินนคราชนะครับนี่สองศาลแล้วนะครับที่พบเห็นกันนะฮะ ยังไม่นับศาลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่ยังไม่มีใครได้พบเจอนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจุดที่เขาว่ากันว่ามันเป็นจุดที่เอ่อสร้างทับ เขาเรียกว่าไงอ่ะสร้างทับวัดหนองปือเก่าอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่จุดนี้ไหมนะผมต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่าใช่ไหมนะ เพราะว่ามันคือเอ่อสถานีดับเพลิงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้นะเดี๋ยวเราลองไปดู ผ่าน Google Street View กันดีกว่าครับ นี่นะครับเห็นไหม เส้นเลียบสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย จะค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู จุดที่ว่าไอ อะไรนะสถานีดับเพลิงอ่ะใช่ตรงนี้ไหมถ้าคุณเห็นมาน่าจะเป็นตรงนู้นนะไกลๆนั้นน่ะ อาจจะใช่นะ ไปดูดิเผื่อจะมีใกล้ๆอีก ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละมั้งที่เคยเป็น วัดหนองปือมาก่อนถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าตรงจุดๆนี้มันไม่มีชื่อจริงๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะเพราะว่าเขียนว่า Substation หนึ่ง Airport ใช่ไหม Airport Rescue Firefighting ใช่ครับจุดนี้ครับคือ จุดเป็นจุดนี้เลยครับคือวัดหนองปือเดิมครับ ตรงนี้นะครับมีการสร้างทับวัดหนองปือนั่นคือจุดจุดนี้นี่เลยครับตำแหน่งที่ตั้งของสถานีดับเพลิงหนึ่งนั่นเองครับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วดูครับว่าบริเวณรอบๆเนี่ย โอ้โห มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีวัดตรงนี้ อือหือ คงไม่แปลกครับว่าทำไมสถานที่แห่งนี้เนี่ย ถึงมีอาถรรพ์เยอะนะครับนี่นะครับถ้าสังเกตดูนะครับว่าพื้นที่รอบๆเดิมทีก็จะเป็นเป็นบ่อปลาเป็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูศาลตรงนี้ก่อนดีกว่า ศาลจุดที่หนึ่งเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงเอ่อ ตรงประมาณตีนสะพานนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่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  นี่ครับ จะเป็นหนึ่งศาลที่เราสามารถมาสักการะได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกศาลหนึ่งครับว่าจะมีจะสามารถไปดูได้ไหมนะ อืม เมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปได้ไหมอะ ไปไม่ได้ครับตรงนี้ ศาลตรงนี้ไม่สามารถไปได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกผมว่าต้องมีอีกเยอะเลยแหละครับว่าจำนวนศาลที่มาตั้งแทนเอ่อศาลเดิมตั้งเกือบจะ สามพัน กว่าศาลเนี่ย ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ประมาณสองกว่าศาลเห็นเห็นเห็นอยู่มีอยู่ประมาณสองศาลเองแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าจุดเดิมตรงนี้นะครับอยู่กลางสนามบินเลยเนี่ยเคยเป็นวัดเก่าที่มีการรื้อถอนออกไป ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าวัดเนี่ย ไม่เพียงแต่มีเรื่องของคนเสียชีวิตก็ยังมีเรื่องราวเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องนี้นั่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ คงไม่แปลกครับที่เจอเรื่องราวแปลกๆกันที่อยู่ในสนามบินแห่งนี้นะครับ โอ้ยหลอนพอสมควรเลยนะครับเนี่ยสนามบินแห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับความรู้ผมจะเสริมความรู้ให้นิดนึงก่อนจากกันไปครับรู้หรือไม่ครับว่าเที่ยวบินเที่ยวแรกที่บินออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นเที่ยวบินเที่ยวแรกที่วันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าบินไปยังประเทศสิงคโปร์และประเทศฮ่องกงนั่นเองครับไม่ได้บินภายในประเทศไทยนะครับบินจากสุวรรณภูมิเนี่ยไปที่ฮ่องกงแล้วก็ที่แล้วก็ที่สิงคโปร์ครับบินไปครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อนะครับเพื่อจะโชว์ให้เห็นครับว่าสนามบินของเราเนี่ยพร้อมแล้วนะครับกับการที่จะรองรับต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเรานั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับสาระครับดีในวันนี้ ได้สาระกันไปเต็มๆไหมครับไอ้เรื่องหลอนนี่คือหลอนจริงๆเลยนะผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยครับกับการสร้างสนามบินสนามบินหนึ่งแล้วจะต้องรื้อถอนศาลมากกว่า สามพัน ศาลในเจ้าวัดอีกนะครับ สำหรับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ชอบชอบอะไรแบบนี้หลอนๆแบบนี้แสดงว่าคุณไม่กลัวผีหรือบางคนแบบเป็นคนที่กลัวผีแต่ก็ชอบเรื่องหลอนๆนี่ก็ไม่แปลกนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คอมเมนต์คนที่กดไลค์คนกด Subscribe ต่างๆนะครับบางคนก็ส่งเรื่องหลอนๆแปลกๆมาให้ผมอ่านนะครับอ่านไปกี่เรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าขนลุกมันทุกเรื่องเลยครับบางคนก็ส่งเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาให้ผมอ่านนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจมาตลอดอยากจะบอกนะครับว่าเรามี Facebook หนึ่ง แอล ซี ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยจะได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับหลายคนเนี่ยไป search ใน Facebook ว่าหลอนตามสั่งนะครับก็มีเพจหลอนตามสั่งก็จริงนะครับแต่ว่าเพจนั้นไม่ใช่ของผมนะครับของผมจะมีแค่หนึ่ง แอล ซี ใน Facebook นะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ